เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องปิ๊งรักนายแมวดำโดยคุณนักเขียน Damily ตอนที่ 17 นะครับโอเคทุกคนก็ขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษคุณนักเขียนด้วยนะครับก็คืออ่านมาจนถึงตอนนี้นะ ก็เพิ่งรู้ว่าวิวาเป็นผู้ชายนะโอเคขอโทษผมสับเพ่าเองนะ ไม่ได้สังเกตรายละเอียดมากก็แค่แบบชื่อวิวาผู้หญิงแหละอะไรเงี้ยเราก็ตีความไปงั้นไง ขออภัยเพราะฉะนั้นตั้งแต่ตอนนี้ก็วิวาจะเป็นผู้ชายนะครับ <laughs> ขอโทษสังคมโปรดให้อภัยด้วยนะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมขี่เทน่านะ ตอนแรกก็นึกแหละเอ๊ะผู้หญิงขี่เทน่าเหรอก็เอะใจเอ๊ะไม่มีอะไรหรอกมั้งก็ขี่ได้แหละยุคนั้น <laughs> สรุปอ๋อผู้ชายนี่เองโอเคขอโทษอีกครั้งนะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ปิ๊งที่ 17 น่ารักครับ เริ่มวันใหม่วันนี้แผนกจัดซุ้มสวยงามเตรียมต้อนรับช่วงเทศกาลคริสต์มาส อีกทั้งพนักงานอย่างพวกผมก็ได้มายืนต้อนรับลูกค้าหน้าซุ้มด้วยกันหมด ได้เพ้นหน้าด้วยละตอนนี้ผมโคตรจะน่ารักคิคุอโนเนะนะ ผมเพ้นเป็นรูปหัวใจสีชมพูที่มีประกายวิบวับกับดอกไม้สีฟ้าข้างแก้ม แถมยังได้ใส่ที่คาดผมรูปกวางสีน้ำตาลด้วย ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่เจลลี่บอกว่าเป็นกวางที่ใช้ขี่เพื่อส่งของขวัญให้เด็กๆตามบ้าน ป๊าดพี่สีแผนกนี่คือเป็นตาฮักคักแท้ เสียงพนักงานแผนกอื่นที่เดินแวะเวียนมาทักทายช่วงสาย บางคนก็ส่งเสียงแซวใหญ่ผมได้แต่ยกยิ้มและตอบกลับไปอย่างร่าเริง บรรยากาศหน้าซุ้มมีเสียงเพลงที่เปิดจากลำโพงซ้อนทับกับเสียงของพนักงานสาวที่กำลังพูดเชียร์ลูกค้าอย่างกระตือรือร้น เธอพูดแนะนำทุกโปรโมชั่นที่น่าสนใจให้ลูกค้าฟังส่วนผมยืนเต้นเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆระหว่างนั้นผมเหลือบไปเห็นหัวหน้าแผนกที่ยืนอยู่ด้านหลังซึ่งเขายังไม่เดินเข้ามา หนำซ้ำพี่เติร์กยังไม่ได้ถูกแต่งแต้มใบหน้า ไม่ได้การผมรีบเร่งฝีเท้าเข้าหาอีกฝ่ายก่อนจะคว้าแขนพี่เติร์กให้เดินมาด้วยกัน วันนี้แผนกเขาให้เพ้นหน้ากัน ถึงพี่จะเป็นหัวหน้าแต่พี่ก็ต้องแต่งด้วยนะ จับมือหัวหน้าแผนกมาหลบอยู่มุมอับสายตาก่อนจะรื้อหาอุปกรณ์แต่งหน้าในกระเป๋าของเจลลี่ ผมต้องแต่งด้วยเหรอเนี่ย หนุ่มหล่อพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ อือฮึ ผมพยักหน้ารัว ก็ได้ครับ พี่อยากได้รูปอะไรเดี๋ยวหนาวจะวาดให้สวยๆเลย ผมถามพลางหาสีเพ้นหน้าในกระเป๋า รูปอะไรก็ได้ ผมเงยหน้ามาสบตาพร้อมกับทำหน้างง ฮะ ไม่มีหรอกนะรูปอะไรก็ได้นะพี่เติร์ก คนตัวสูงหลุดหัวเราะ ถ้างั้นหนาวอยากวาดรูปอะไรก็เชิญวาดได้ตามสบายเลยครับ คนตรงหน้าพูดไปยิ้มไปอย่างสดใส โอเค พี่พูดแล้วนะถัดจากนั้นผมจึงเริ่มวาดลวดลายบนใบหน้าอันหล่อเหลาอย่างละเมียดละไม หนาววาดรูปหัวใจให้จะได้สลับข้างกับหนาว ทำไมล่ะ ฮะ ก็จะได้มีเหมือนกันแต่อยู่คนละข้างไงครับ ผมไม่รู้ว่าพี่เติร์กเข้าใจเหมือนผมไหมหรือตีความไปคนละความหมายแล้ว อ๋อ เสร็จแล้วไหนดูสิ ผมชื่นชมผลงานของตัวเองอย่างภาคภูมิใจก่อนจะยื่นกระจกให้คนเบื้องหน้าดู วาดรูปเก่งดีนะครับ คนโตกว่าพูดชม <laughs> ขอบคุณครับ ผมเก็บกระเป๋าเครื่องสำอางของพี่ลี่เสร็จเราทั้งสองก็ลุกขึ้นเพื่อเตรียมตัวไปยืนหน้าซุ้มเรียกลูกค้าช่วยพนักงานสาวที่ยืนอยู่คนเดียว พากันไปไหนมาจ๊ะ เมื่อมาถึงเจลี่ได้ทักท้วงทันที พาพี่เติร์กไปเพ้นหน้ามาเจ๊ เป็นไงเจ๊ ผลงานต้นหนาว หัวหน้าแผนกเอ่ยพลางยื่นหน้าเข้าใกล้หญิงสาว ดี หล่อ รับรองลูกค้าเข้าเพียบแน่นอนค่ะ พนักงานสาวพูดชม แล้วของหนาวละเจ๊เป็นไงมั่ง ชมหนาวบ้างสิ ผมเห็นเจลลี่ชมแต่พี่เติร์กคนเดียวเลยแซงบอกให้เจลลี่ชมผมบ้าง โอ้ยมันก็ต้องน่ารักกิ๊บเก๋อยู่แล้วล่ะค่ะ น่ารักเหมือนเจ๊เลยไม่มีผิด เจลลี่พูดพลางยื่นมือมาหยิกแก้มผมเบาๆ ผมจึงหลับตาพริ้มพร้อมกับระบายยิ้มกว้าง ใช่ไหมล่ะ น่ารักกิ๊บเก๋ยูเรกาไปเลยใช่ไหม ผมลืมตาแป๋วมองเจลลี่ หญิงสาวพยักหน้ายกยิ้มและยังคงดึงแก้มผมส่ายไปมา เริ่มไม่รู้แล้วว่าเจ๊แกหมั่นเขี้ยวผมหรือเอ็นดูผมอยู่กันแน่ ช่วงเวลานี้ผมมีความสุขมากเหมือนไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว ผมสามารถพูดคุยกับพี่เติร์กโดยที่ไม่ได้อึดอัดใจอะไรแล้วด้วย อีกทั้งเพลงที่เปิดมามีแต่เพลงโดนใจทั้งนั้น งานนี้ไอ้หนาวเต้นเรียกลูกค้าไม่หยุด ใครเดินผ่านไปผ่านมาผมไม่รับรู้ด้วยแล้ว ช่วงพักเที่ยงผมมาศูนย์อาหารคนเดียวเหตุเพราะพี่เติร์กกับเจลลี่ออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะสิ สุดท้ายก็เลยเหลือผมแค่คนเดียวที่ไม่ได้ออกไปไหน มื้อเที่ยงนี้ผมเลือกกินเป็นผัดพริกแกง ร้านที่เจลลี่แนะนำมานั่นล่ะ เพราะอร่อยจริง ติดใจร้านนี้ร้านเดียวไม่ไปไหนเลยทีนี้ พอได้อาหารแล้วผมกวาดสายตามองไปรอบๆ หวังจะหาโต๊ะนั่ง ดูเหมือนวันนี้พนักงานจะเยอะกว่าปกติแฮะ โต๊ะเต็มจนไม่เหลือที่นั่งให้ผมเลย แต่ทว่าผมดันไปสะดุดตาเข้ากับพนักงานหนุ่มที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียว ผมหลุดยิ้มก่อนจะตรงดิ่งไปหาโต๊ะที่มีชายหนุ่มรูปหล่อนั่งอยู่ พี่ปิ๊ก หนาวขอนั่งด้วยได้ไหมโต๊ะอื่นเต็มหมดแล้ว ผมกระพริบตาปริบๆครับ อีกฝ่ายตอบกลับ ผมไม่รอช้ารีบดึงเก้าอี้ออกมา แล้วนั่งลงตรงข้ามกัน วันนี้ไม่ได้กินข้าวกับพี่ในแผนกเหรอครับ คนโตกว่าเอ่ยถาม ไม่ครับ พอดีพี่ๆเขาออกไปกินข้าวข้างนอกนะ เขาพยักหน้า ผมเม้มปากพลันจ้องมองใบหน้าอีกฝ่ายเพียงเสี้ยววิก่อนจะก้มหน้าทานอาหาร จะว่าไปนี่พี่ปิ๊กไม่ได้สังเกตเห็นใบหน้าของผมหน่อยเหรอ ทำไมถึงไม่ทักกันเลยล่ะ วันนี้ผมแอบเห็นต้นหนาว อยู่ซุ้มเหรอครับ ผมรีบเงยหน้ามอง ใช่ หนาวได้เพ้นหน้าด้วย เป็นไงพี่ปิ๊ก น่ารักไหม ผมยิ้มเห็นแก้มบุ๋มพลางยกปลายนิ้วจิ้มจุดที่เพ้นลายหัวใจกับดอกไม้เพื่อโชว์ให้คนตรงหน้าดู พี่ปิ๊กจ้องหน้าสบตากับผม สายตาที่เขามองมามันช่าง น่ารักครับ ช่างมีประกายเจ้าเล่ห์ยังไงชอบกล หลังพูดจบเจ้าของใบหน้าหล่อจึงพ่นหัวเราะชอบใจ ก่อนจะก้มหน้าทานอาหารต่อ ผมหลุบสายตาลงพลางกลืนน้ำลายอึกใหญ่ <laughs> ทำไมวันนี้แอร์ไม่เย็นเลยนะ ผมยกมือขึ้นพัดเข้าหน้าตัวเอง ไม่น่าถามไปอย่างนั้นเลยไอ้หนาวเอ้ย แล้วพี่ได้ลองไปเที่ยวแถวนี้บ้างหรือยังครับ ผมเปลี่ยนเรื่องชวนคุย ยังเลยครับ ผมไม่ค่อยได้ไปไหนเนอะ ถ้าอย่างนั้น ว่างๆไปนั่งเล่นที่บึงกันไหมพี่ปิ๊ก อยู่ไม่ค่อยไกลหรอก หนาวเคยไปกับเพื่อนแล้วอากาศดีมากเลยนะ ถึงมันจะมีแต่ป่า แต่หนาวก็มีที่ไว้นั่งเล่นอยู่ ถ้าพี่ไม่อยาก ผมพูดเสียงติดขัดลังเล ไม่นานคนตัวสูงก็พูดสวนขึ้นมา ได้เลยครับ ผมยกยิ้มกว้างดีใจจนตาปิด เพราะก่อนหน้านี้ลืมไปเลย ว่าแถวบึงไม่ค่อยมีอะไรมากนักส่วนใหญ่จะเป็นป่าทว่าตอนนั้นที่วิวาพาไปมันพาผมไปนั่งเล่นตรงจุดที่ใกล้กับตลาดซึ่งแถวนั้นไม่ค่อยมีคน หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อย ผมกับพี่ปิ๊กก็พากันเดินกลับแผนกของตนเอง บังเอิญว่าผมต้องเดินผ่านแผนกพี่ปิ๊กพอดีเลยถือโอกาสยืนส่งคนโตกว่าที่หน้าแผนก หนาวกลับแผนกก่อนนะพี่ปิ๊ก ครับ ร่างสูงในชุดทำงานตอบกลับพร้อมกับเจือรอยยิ้ม เดินออกมาได้นิดเดียว ในหัวเพิ่งฉุกคิดขึ้นได้ว่าผมอยากถามพี่ปิ๊กเรื่องไปเที่ยวปีใหม่ ผมอยากรู้ว่าเขาจะไปไหมนะ พอดีเลยจะได้ชวนพี่ปิ๊กกลับด้วยกันตอนเย็นกระนั้นผมจึงตัดสินใจเดินวนกลับไปทางแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกครั้ง แต่แล้วผมก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อภาพตรงหน้ามีหญิงสาวหน้าตาสะสวยยืนคุยอยู่กับพนักงานหนุ่ม ดูเหมือนจะคุยเรื่องสนุกกันอยู่ด้วย เธอคนนั้นผลียิ้มกว้างไปพร้อมกับหัวเราะคิกคักจนตาหยี สงสัยผมคงเข้าไปคุยกับพี่ปิ๊กไม่ได้แล้ว เพราะถ้าผมตัดสินใจเดินเข้าไปมันคงจะขัดจังหวะทั้งสองคนเปล่าๆ สุดท้ายผมเลือกที่จะเดินกลับแผนกของตนเอง ฝ่ามือเล็กยกแนบอกข้างซ้าย เสียงหัวใจเต้นปกติ แต่ทำไมผมถึงรู้สึกปวดใจจังล่ะ เวลา 18 นาฬิกา ที่จริงวันนี้ผมเลิกงานตั้งแต่5 โมงแล้วทว่าผมอยู่รอเพื่อนสนิทมาหาเนี่ย ตอนแรกจะนัดมันมานอนด้วยพรุ่งนี้ แต่เปลี่ยนใจแล้วให้มาวันนี้เลย เพราะยังไงวันนี้ผมก็ว่างหนำซ้ำยังรู้สึกอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูกต้องการวิวาเพื่อรักสุดๆ ช่วงเวลาตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างน้อยลงแล้ว แต่ผมก็ยังยืนเล่นอยู่หน้าซุ้มกับเจลลี่เพื่อฆ่าเวลา และชั่วพริบตาเดียว ผมเหลือบเห็นพี่ปิ๊กเดินมาแถวซุ้มที่ผมยืนอยู่ ท่าทีเขาคล้ายกับเดินมาหาใครสักคน เขาสบตาเข้ากับผมพอดี ก่อนจะคลี่ยิ้มให้ผมเท่านั้นล่ะ ถึงได้รู้ว่าพี่ปิ๊กมาหา ผมปลีกตัวออกมาเงียบๆเพื่อเดินไปหาคนตัวสูง ว่าไงพี่ปิ๊ก ยังไม่เลิกงานเหรอครับ อ๋อ ใช่ครับ กลับด้วยกันไหมครับ เดี๋ยวผมนั่งรอข้างล่าง วันนี้หนามีนัดแล้วนะ วันนี้พี่กลับก่อนได้เลย ผมเอนใบหน้ามองทางอื่น พูดตอบเสียงเอื่อยพลางลูบแขนตัวเอง อ๋อ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นผมกลับก่อนนะครับ ทันทีที่พี่ปิ๊กรู้ว่าผมมีนัด จากใบหน้าหล่อที่อารมณ์ดีก็กลายเป็นใบหน้าที่หุบยิ้มและนิ่งเฉย วิวาเพื่อนผมมาถึงห้างประมาณ1 ทุ่มเพราะมันเพิ่งจะเลิกงาน พอทำงานเสร็จวิวาก็ตรงดิ่งมาที่นี่เลย และตอนนี้ผมกับมันกำลังเดินมาซื้อของไปทำกินอยู่หอ มึง ไอ้ต้นหนาว ผมสะดุ้งหลังจากเหม่อลอยคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนในวิวาต้องตะโกนเรียกผมหลายรอบถึงจะรู้สึกตัว ฮะ ผมตอบมันไปทั้งที่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันพูดว่าอะไร กูถามมึงว่าอยากกินอะไร แล้วนี่มึงเป็นอะไรปะเนี่ยเหม่อลอยอยู่นั่นน่ะ ได้หมด มึงอยากกินอะไรก็เลือกเลย ถ้างั้นก็ซื้อแค่ของไปตำส้มตำแล้วกัน พวกน้ำพวกอะไรค่อยไปซื้อแถวหอมึงก็ได้ ผมพยักหน้าอย่างไร้อารมณ์ มึงเป็นอะไรปะเนี่ย แปลกๆนะวันเนี้ย เปล่า เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันนะ ผมตอบเพื่อรักไปแบบเหนื่อยๆไม่รู้ทำไมอาการคล้ายกับว่ามีอะไรมาจุกอยู่ที่อกถึงได้เกิดขึ้นกับผมอีกแล้ว นับตั้งแต่ตอนที่เห็นภาพนั้นเมื่อตอนเที่ยง ภาพที่พี่ปิ๊กกำลังยืนคุยกับหญิงสาวด้วยท่าทียิ้มแย้มไปกันเอง อิจฉาชะมัด พอมาถึงห้องพักของผมวิวาก็เริ่มจัดเตรียมอุปกรณ์ตำส้มตำแต่ทว่าหากทำส้มตำอยู่ในห้อง มีหวังโดนข้างห้องด่าแงกระนั้นจึงลงมาขอใช้ห้องครัวคุณน้าเจ้าของหอสักเล็กน้อย น้าแกก็ใจดีมากแกเคยบอกให้ผมมาใช้ได้ตลอดแต่ผมไม่ค่อยได้ทำอาหารเองเท่าไหร่นี่เลยครั้งแรกที่มีโอกาสได้ลงมาใช้ หูยขอบคุณมากเลยนะครับคุณน้าเพื่อนผมโชคดีมากเลยนะเนี่ยเพราะคุณน้าทั้งสาวทั้งสวยทั้งใจดี วิวากอดครกที่ถือมาตั้งแต่บนห้องเดินเข้ามาในครัวก่อนจะพูดเอาใจหญิงสาวพร้อมยิ้มหวานให้เธอ ด้วยจริตจักร้านของวิวา ทำให้มันน่าเอ็นดูในสายตาผู้ใหญ่ ตายปากหวานนะคะเนี่ยว่างๆก็มาใช้ได้ตลอดเด้อ ขอบคุณมากนะครับน้าเอาด้วยไหมเดี๋ยวหนาแบ่งให้ โอ้ยไม่เป็นไรค่ะพวกหนูกินกันเลยน้ากินมาตั้งแต่เย็นแล้ว โอเคครับขอบคุณอีกครั้งนะครับนะ เธอส่งยิ้มพลางเดินออกไปส่วนเพื่อนผมมันก็ยังพูดขอบคุณน้าเขาอีกครั้ง ขณะนี้เพื่อนรักผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเรียบร้อยและกำลังยื่นช้อนมาให้ผมชิม เป็นไงใส่อะไรเพิ่ม ผงชูรสอีก ผมตอบเพราะมันยังนัวได้อีก เคใส่หลายแซ่บหลาย ว่าจบมันก็ใส่ผงวิเศษเพิ่มอีกช้อน ครั้นไม่ได้ตำขนมจีนฝีมือเพื่อนรักมาแล้วผมกับมันก็พากันเดินกลับห้อง คราวนี้ไม่ได้มีของกินอย่างอื่นควบคู่มีเพียงแต่ผักมากมายหลายชนิดเพราะเราสองคนชอบกินผักมากมายเลยตกลงกันว่าซื้อแค่ผักพออย่างอื่นไม่ต้อง ช่วยกันประหยัด ระหว่างที่นั่งปูเสื่อกินส้มตำก็ผลัดกันเล่าชีวิตประจำวันที่ได้ไปพบเจอมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสนุกหรือเรื่องทุกข์ผมกับวิวานั่งเล่าให้กันฟังหมดทุกเรื่อง เพราะงั้นเราเลยไม่ค่อยได้มีความลับต่อกันสักเท่าไหร่ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่าเรื่องพี่เติร์กให้มันฟังดีไหมเพราะมันยังไม่รู้เรื่องที่ผมเลิกคุยกับพี่เขาแล้วด้วยสาเหตุบางอย่าง แล้วพี่เติร์กมึงล่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ ยังไม่ทันได้คิดเรื่องอื่นเพื่อนสนิทก็ถามขึ้นมาเลยรู้ใจกันเหลือเกินนะ เลิกคุยแล้ว เอามึงไม่เอางั้นกูขอ โธ่ไอ้ ก็เป็นซะแบบเนี้ย ผมเลยอยากจะด่ามันจริงๆเลย <laughs> แล้วทำไมถึงได้เลิกคุยอ่ะเขาทิ้งมึงหรือมึงทิ้งเขาเนี่ย ไม่มีใครทิ้งกันทั้งนั้นล่ะก็แค่เราสองคนไม่ใช่ของกันและกัน แหมทำไมเป็นพูดดีนี่กูเป็นเพื่อนมึงตั้งกี่ปีมีอะไรก็พูดมาเลยเนาะ แน่นอนว่าเพื่อนผมดูออกตั้งแต่แรกว่าที่ผมพูดมาต้องมีอะไรมากกว่านั้น ถ้ากูพูดไป มึงห้ามด่ากูนะ ผมเม้มริมฝีปากพลางหลบสายตาเพื่อนสนิท ลองพูดมาดู แล้วกูจะตัดสินใจอีกที ก็ พี่ปิ๊กย้ายมาทำงานห้างเดียวกับกูเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะ หา ในตาชายหนุ่มร่างเล็กเบิกกว้างด้วยความตกใจ ทำไมอ่ะอย่าบอกนะ ตอนแรกกูคิดว่ากูลืมพี่ปิ๊กได้แล้วแต่ความจริงพอเขากลับมาความทรงจำในอดีตกูก็กลับมาด้วยอ่ะกูเลยบอกพี่เติร์กไปตามตรงว่ากูยังลืมพี่ปิ๊กไม่ได้พี่เขาก็เลยยินดีให้กูกลับไปทบทวนตัวเองใหม่ ผมคว่ำปากคล้ายจะร้องไห้ส่วนเพื่อนนั่งอ้าปากค้าง ไม่ใช่ว่ากูไม่รู้สึกผิดนะ กูรู้สึกผิดมาก ตอนแรกกูคิดว่าจะเลิกคุยกับพี่เติร์กแล้วมาอยู่กับตัวเองสักพัก วิวาเห็นผมท่าไม่ดีจึงคว้าเข้าไปกอด ระหว่างนั้นกูคิดว่ากูจะเก็บความรู้สึกดีที่มีต่อพี่ปิ๊กไว้คนเดียว แต่เมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะ ไม่กี่วันก่อนพี่ปิ๊กเขาบอกชอบกู ต้นหนาวช้อนตามองเพื่อนสนิทด้วยแววตาเศร้าหมอง ตอนที่กูได้ยินคำนั้นออกจากปากพี่ปิ๊กใจกูเต้นแรงมากกูรู้สึกดีใจที่เขาชอบกู กูดีใจมากจริงๆแต่อีกความรู้สึกหนึ่งมันก็บอกว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ควรเป็นแบบนี้ เพื่อนสนิทนั่งกอดผมเงียบ กูควรทำไงต่อไปดี วิวาที่ได้ฟังก็ขมวดคิ้วยุ่งราวกับกำลังประมวลผล มาระบายลมหายใจออกมายาวๆเฮ้ย ต้องถามก่อนว่ามึงคิดว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องยังไง ถ้ามึงจบกับพี่คนนั้นด้วยดีเขาเข้าใจมึงแล้วต่อไปจะเป็นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มึงตัดสินใจเองแล้วหนาว มึงจะเลือกพี่ปิ๊กหรือเลือกที่จะอยู่โสดคนเดียวต่อไปมันก็ขึ้นอยู่กับมึงเองนะ ตอนนี้มันไม่มีใครมายุ่งกับความคิดมึงแล้วนะ ผมได้แต่ก้มหน้างุดอยู่ในอ้อมกอดวิวา กูรู้มึงรู้สึกผิด แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกนี้เลย ก็เป็นเรื่องที่ดีที่พี่ปิ๊กเขาชอบมึง มึงอาจจะทบทวนดูอีกครั้งก่อนก็ได้แต่ห้ามรู้สึกผิดแล้วต่อไปนี้มึงควรใช้ชีวิตให้มีความสุขปะวะ เงยหน้าขึ้น ไม่เอา ไม่จบไม่ประโยคดีนักวิวาพลันดึงแขนผมให้เงยหน้าขึ้น ทว่าพอเงยหน้ามาสบตากันต้นหนาวกลับมาคล้ำน้ำตาเปื้อนบนใบหน้า ริมฝีปากอวบอิ่มเบะลงพร้อมจะปล่อยโฮเต็มที โอ้ยกูไม่ใช่พี่มึงนะมาร้องไห้ให้กูปลอบอยู่ได้อะ วิวาทำเป็นบ่นแต่สุดท้ายก็ลูบหลังปลอบอยู่ดี กูขอเวลา ผมสะอื้นพูดน้ำเสียงขึ้นจมูก มึงจะขอเวลาอะไรนักเดี๋ยวเขาก็ไปกับคนอื่นหรอก วันนี้กูเพิ่งเห็นเขายืนคุยกับคนอื่นอยู่เลย <laughs> โอ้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  วิวาเหมือนตบหัวและลูบหลังหัวเราะเสร็จค่อยลูบหัวปลอบผม กูปวดใจมากนะเว้ย กูอยากเป็นคนคนนั้นมากอะคนที่เห็นรอยยิ้มนั้นของพี่ปิ๊ก <laughs> เนี่ยแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วมะถ้าชอบกันก็รักกันให้มันจบๆไปอะไรที่มีความสุขก็ทำไปเถอะชีวิตมึง ผมสะอื้นร้องไห้ไม่พูดไม่จาถ้าถามว่ารู้สึกดีขึ้นไหมที่เพื่อนพูดอย่างตรงไปตรงมาให้ผมได้คิด ผมคงปฏิเสธไม่ได้ว่ารู้สึกดีขึ้นมาบ้างแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนแต่ว่าคงไม่ได้รู้สึกผิดเหมือนเดิมแล้ว จากนี้ไปผมจะกลับมาใช้ชีวิตให้เป็นปกติอย่างแท้จริงสักทีอย่างที่วิวาบอกตอนนี้ไม่สมกับที่เป็นไอ้หนาวเลย ไอ้หนาวตัวจริงต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขสิใช่ไหม เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่17นะครับ เขาบอกรักแล้วถ้าชอบเขาอยู่ก็บอกตอบกลับไปเลยสิใช่ไหม จะมาอมทุกข์อยู่ทำไมเขาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้อาจจะคุยกับลูกค้าหรือเปล่านะ ไม่ต้องคิดมากหรอกต้นหนาว เขาต้องรักต้นหนาวคนเดียวอยู่แล้วสินิสัยแบบนั้นนะ แล้วก็ขอโทษสังคมอีกครั้งนะครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าวิวาเป็นผู้ชาย <laughs> ทำไมบื้อขนาดนี้ อ่านมาก็ตั้งหลายเรื่องตีความไม่ได้หรือไงแค่เนี้ย เศร้าว่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Damily ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด